ครับตอนนี้ก็มาถึงจุดกางเต็นท์แล้วนะฮะ Center Point นั่นเอง ตอนนี้ก็ สามารถกางเต็นท์ได้ตาม อิสระเลยนะฮะ เพราะว่ามีพื้นที่เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ ก็สบายๆ มีห้องน้ำนั่นอยู่ไกลๆ ใกล้ๆ ห้องน้ำฝั่งนู้นก็ได้นะฮะ ฝั่งนู้นก็ไกลๆหน่อย แต่พอดีคนกางกันอยู่แถวนี้ก็กางแถวนี้แล้วกัน ได้ไม่ไกลจากผู้คนมากเกินไปนะฮะ ก็ประมาณนี้เสียค่ากางเต็นท์สามสิบบาท เหมือนทุกๆที่นะฮะ ค่าเข้าอุทยานสี่สิบบาท ก็เหมือนทุกที่เหมือนกัน คราวนี้แนะนำจุดที่น่ากางก็คือพยายามหาพื้นที่มันเรียบๆนะฮะ คือเรียบแล้วก็ไม่เอียงนะฮะ ก็จริงๆก็น่าจะตรงแถวนี้แหละ แต่ตรงนี้มันมีเนี่ย มีเขาเรียกอะไร มอสใช่ไหม เลยไม่ค่อยอยากกาง แล้วก็หาจุดที่ มันร่มๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนเที่ยงรู้สึกว่าจะร้อน โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนแล้วกัน กางตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่แหละเป็นจุดที่น่ากางที่สุด โอเค ไงก็ว่ากันอีกทีนะกัน